สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการเติมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 10 เมก 1 ปีจากโครงการซิมปันสุขนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตคิดว่า ฉันจะใช้อินเทอร์เน็ต 10 เมกทั้งปีนะครับก็สามารถเข้ามาเติมได้นะครับโดยเข้าระบบเสร็จเพื่อนๆก็เลื่อนมาที่นี่ครับ ด้านบนนะครับเห็นไหมว่าจะเลื่อนได้เนาะนะครับมันจะเลื่อนได้นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเคเสร็จแล้วก็ไปที่เติมเงินครับหรือว่ากดที่เมนูตรงนี้ก็ได้ไหมครับ เราไปที่เติมเงินครับนะแต่ว่าผมก็หน้าจอเนาะกดที่เติมเงินปั๊บ แล้วก็ทำการใส่เบอร์นะครับ ปั๊บ แล้วก็เลือกประเภทคือแพ็กเกจสุดคุ้มนะครับ พอเลือกประเภทแพ็กเกจสุดคุ้มเสร็จปุ๊บมันก็จะมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตให้เราเลือกนะจ๊ะนะจ๊ะ เราก็ไปเลือกครับปกติผมใช้ Elite นะครับ10 เมกอยู่แล้วนะแต่นี่ทุกเดือนนะ999นะแต่ตอนนี้นะจ๊ะนะจ๊ะปกติผมเติม Elite อยู่แล้ว10 เมกนะครับ10 เมกนะ30 วันก็คือ1เดือนแต่ตอนนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ เติมปันสุขนะครับ10 เมก1ปีราคา2199นะปัจจุบันจำกัดแค่200สิทธิ์เท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ปุ๊บกดเลือกครับ ทีนี้ เลือกจ่ายด้วยไทยเพย์เมนต์หรือ QR Code หรือกระเป๋าปันสุขผมมีเงินอยู่ในปันสุขอยู่แล้วนะจ๊ะนะจ๊ะก็ เลือกจ่ายด้วยกระเป๋าปันสุขนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะตรวจสอบรายงานว่าสรุปรายงานนะครับเบอร์นี้เบอร์นี้ นะครับปันสุขนะครับ เห็นไหมราคา2199รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม153 บาทนะจ๊ะทั้งหมดก็ 2,359 นะครับ ตกลง ปึ๊บ รอแป๊บนะครับรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะกดหรือยังกดแล้วนี่ ไปแล้วเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับเติมเงินแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต10 เมก1ปีพร้อมรักษาสิทธิ์ยาวๆกันไปครับพี่น้อง นะครับสำหรับดีลเลอร์เก่าทุกท่านนะครับผมว่าโปรนี้เป็นโปรที่แจ๋วเจ๋งสุดยอดนะครับแล้วก็ทำรายได้กันแบบยาวๆกับโครงการซิมปันสุขนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์ใครใช่ฝากกดแชร์รีบมาสมัครเป็นดีลเลอร์กันทุกคนนะครับสวัสดีครับผมนะจ๊ะนะจ๊ะ